ลำดับนั้น เทวบุตรมารคิดว่า จักให้พระสิทธัตถะหนีไปด้วยลม จึงบันดาลมณฑลแห่งลมให้ตั้งขึ้น ขณะนั้นเอง ลมในทิศต่างๆ มีลมทิศตะวันออกเป็นต้น ได้ตั้งขึ้น ลมนั้นถึงแม้ว่าจะสามารถทำลายยอดภูเขา ซึ่งมีประมาณกึ่งโยชน์ 1 โยชน์ 2 โยชน์ และ 3 โยชน์ ถอนรากไม้ กอไม้ และต้นไม้เป็นต้น ให้มีรากขึ้นข้างบน แล้วทำคามนิคมรอบๆ ให้ละเอียดเป็นจุณ วิจุณไปได้ แต่ครั้นนั้น เมื่อลมมาถึงพระโพธิสัตว์ ก็ไม่อาจทำแม้สักว่าชายจีวรให้หวั่นไหว ด้วยอานุภาพแห่งบุญของพระมหาบุรุษขจัดเสียแล้ว เทวบุตรมารได้บันดาลให้ห่าฝนใหญ่ตั้งขึ้น ด้วยหวังว่าจักให้น้ำท่วมตาย เมฆฝนอันมีหลืบได้ 100 หลืบ 1,000 หลืบตั้งขึ้น ในเบื้องบนซ้อนๆ กัน แล้วตกลงมา ด้วยกำลังแห่งสายธารน้ำฝน แผ่นดินได้เป็นช่องน้อย ช่องใหญ่ มหาเมฆที่ลอยมาทางส่วนเบื้องบนของป่าและต้นไม้เป็นต้น ก็ไม่อาจให้น้ำแม้สักหยด เท่าหยาดน้ำค้าง ให้เปียกจีวรของพระมหาสัตว์ได้ จากนั้นจึงบันดาลให้ห่าฝนหินให้ตั้งขึ้น ยอดภูเขาใหญ่ๆ คุกรุ่นเป็นควันไฟลุกโพลง ลอยมาทางอากาศ พอถึงพระโพธิสัตว์ ก็กลับกลายเป็นกลุ่มดอกไม้ทิพย์ แต่นั้นได้บันดาลให้ห่าฝน เครื่องประหารให้ตั้งขึ้น ศัสตราวุธต่างๆ อันมีดาบ หอก และลูกศรเป็นต้น มีคมข้างเดียวบ้าง มีคมสองข้างบ้าง คุกรุ่นเป็นควัน ลุกเป็นเปลวไฟ ลอยมาทางอากาศ พอถึงพระโพธิสัตว์ ก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ ลำดับนั้นได้บันดาลให้ห่าฝนถ่านเพลิงตั้งขึ้น ถ่านเพลิงนั้นมีหลายสีดังดอกทองกวาวลอยมาทางอากาศ พอถึงพระโพธิสัตว์ก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ โปรยปรายลงแทบบาทมูลของพระโพธิสัตว์ จากนั้นมารจึงได้บันดาลห่าฝนเถ้ารึงให้ตั้งขึ้น เถ้ารึงร้อนจัดมีสีดังไฟลอยมาทางอากาศ ก็กลายเป็นฝุ่นไม้จันทน์ตกลงแทบบาทมูลของพระโพธิสัตว์ ต่อจากนั้นได้บันดาลห่าฝนทรายให้ตั้งขึ้น ทรายทั้งละเอียดยิบคุ เป็นไฟลุกโพลง ทรายทั้งหลายละเอียดยิบลุกเป็นไฟลุกโพลงลอยมาทางอากาศ กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ตกลงแทบบาทมูลของพระโพธิสัตว์ แต่นั้นจึงบันดาลห่าฝนเปลือกตมให้ตั้งขึ้น เปลือกตมนั้นคุเป็นควันลุกเป็นไฟลอยมาทางอากาศ กลายเป็นเครื่องลูบไล้ทิพย์ตกลงแทบบาทมูลของพระโพธิสัตว์ ต่อแต่นั้นเทวบุตรมารได้บันดาลความมืดให้ตั้งขึ้น ด้วยคิดว่าเราจักทำให้พระสิทธัตถะตกใจกลัวแล้วหนีไป ความมืดนั้นเป็นความมืดตื้อ เหมือนความมืดอันประกอบด้วยองค์สี่ แต่ความมืดนั้นพอถึงพระโพธิสัตว์ก็อันตรธานหายไป เหมือนความมืดที่ถูกขจัดด้วยแสงสว่างแห่งพระอาทิตย์ฉะนั้น